สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า เมื่อคลิปที่แล้ว ผมก็พาชมงานเจดีย์ปากน้ำในฝั่งตัวเมืองสมุทรปราการ คลิปนี้ผมกำลังนั่งเรือเพื่อไปเที่ยวงานเจดีย์ปากน้ำในฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีความสำคัญของการจัดงาน ก็มาดูกันว่าจะมีความคึกคักขนาดไหนสำหรับค่าเรือนะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ แปด บาท ตอนนี้ก็ขึ้นมาในฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็มาเจอ
ใครที่มี
บรรยากาศเรียกว่าคึกคักเลยนะครับกำลังคึกคักเลย
แล้วก็ไป
มีสวนสนุกนะครับ มีชิงช้าสวรรค์ ยิงปืนปาเป้านะครับ
บ้านปิดหมด
มาดูบรรยากาศในฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นงานจัดงานเจดีย์ปากน้ำนะครับ อีกหนึ่งจุดด้วยกันนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับที่มีเจ้าหน้าที่นะครับ จัดเล่นเกมนะครับ พวกสอยดาวอะไรพวกนี้นะ
ดอกไม้ธูปเทียนแต่แต่งของก็มี ขึ้นไปกราบไปไหว้ได้ ขึ้นได้อยากให้ขึ้นทุกคนเจดีย์ตอนฝนไม่ตกเนี่ย
มีบ้านลมม้าหมุนบ้านผีนะครับ ฝั่งนี้เครื่องเล่นก็ดูจะมีความคึกคักไม่ต่างกันนะครับ
มีโอกาสขึ้นไปก็เขียนจะต้อง
งานพระสมุทรเจดีย์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่างานเจดีย์ปากน้ำ ก็เป็นงานใหญ่ประจำปีของสมุทรปราการเมืองปากน้ำที่ไม่ควรพลาดนะครับ ก็มีประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งกรุงเทพมหานคร หรือว่าคนสมุทรปราการ
ยืนยันว่าของจริง
ในย่านใกล้เคียงนะครับ
แต่ที่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้สร้าง
พระประแดงผู้แยกอุดมสุข ผมว่าไปถึงพระโขนงเลยนะครับ
ท่านเป็นคน อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ใน
ก็มาเที่ยวกันนะ ที่งานพระสมุทรเจดีย์
องค์พระเจดีย์นี้
ปีนี้ก็จัดระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จัดขึ้น สอง จุดในฝั่งตัวเมืองสมุทรปราการ แล้วก็ฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ภายในงานเจดีย์นะครับ ก็มีการออกร้านการแสดงแสงสีเสียง ร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร หมูกระทะเครื่องเล่นม้าหมุน สวนสนุกบรรยากาศแบบสไตล์งานวัดนะ นมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ ซึ่งเป็นปูชนียสถานนะครับที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการ พระสมุทรเจดีย์นะครับ หรือว่าชาวบ้านเรียกกันว่าเจดีย์กลางน้ำสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง ก็มาเสร็จสมบูรณ์นะครับ สมัยรัชกาลที่สาม เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สิบสอง องค์ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง ก็มีพระไตรปิฎกธรรม พระปางห้าสมุทร และพระชัยวัฒน์ นอกจากจะได้เดินเที่ยวดูสินค้าชิมอาหารอร่อย แล้วก็ยังได้มีโอกาสนะครับ ได้ร่วมทำบุญอีกด้วย ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ บรรยากาศก็ดูคึกคักนะครับ ของกินของใช้มากมายเลย ร้านนี้เขาขายกระเป๋านะครับ เข็มขัด ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตั้งกระเป๋าทั้งเข็มขัดเลยนะ มีหวีด้วยนะ มีหวี หวีก็มีหลายแบบเลยนะครับ สามชิ้นยี่สิบรวมกันได้ ด้านหน้าก็มีทางตรงนะครับ แล้วก็มีเลี้ยวซ้ายนะ เดี๋ยวผมหักเลี้ยวไปทางมุมซ้ายนะครับ
แล้วก็ไหว้พระเอกช้างหาใครมาทางไหนก็เข้าไปตีนะ
ก็อาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับ แต่ก็ดูบรรยากาศโดยรวมนะ
ตีให้ดังนะเขาสร้างมาได้สร้าง
เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นบรรยากาศ
ษา เป็นคนถาวรมาร้อยกว่าปีแล้ว
ของการจัดงาน เจดีย์ปากน้ำนะครับ ในฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์นะ
มาก็เลยอยากได้ยินเสียงนี้ทั้งวัน จริงๆร้อยปีทุกคนแหละที่ไปไหว้ที่เจดีย์พอกลับมาก่อนจะเอารองเท้าก็แวะ
สำหรับการเดินทางนะครับ
ขอละฆังก่อน
ถ้ามาจาก
ได้ไม่เสียสตางค์
ศาลากลางตัวเมืองปากน้ำนะ
จะเจ้าฟ้า
ก็ข้ามเรือมาได้นะครับ เรือข้ามฟากก็แปดบาทนะ
ให้พระสงฆ์ที่ทำพิธี
ส่วนในฝั่ง ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ
เป็นประมาณ
ก็นั่งรถเมล์สายยี่สิบมาได้นะ
จะร่วมถือ แล้วก็
มีรถสองแถวนะครับพระประแดงเจดีย์ รถตู้ก็มีนะ
กลายเป็นเรื่องที่
ผมเห็นมีทางบางปะแก้วนะครับราชบุรณะอะไรพวกเนี้ย
เรียน ปี
ก็เข้ามาที่องค์พระสมุทรเจดีย์ได้นะครับ
หอนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าสร้างไว้
ก็เดินทางมาได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งตัวเมือง
การเรียน
ปากน้ำนะ
รัชกาล
รถไฟฟ้า บี ที เอส
ในหลวง
สถานีปากน้ำนะครับ แล้วก็ต่อเรือข้ามฟากมา หรือว่ามาทางถนนสุขสวัสดิ์ก็ได้
สูง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาได้นะครับ บรรยากาศ
สาธุ
เรียกว่าคนกำลังไหลเลยนะครับ ไหลเข้างานนะ
เสียงระฆังดังเมื่อไหร่แสดงว่า
อันนี้ก็เป็นข้าวหลามนะครับ
บุญ
กระบอกละหกสิบบาท แม่ค้าก็บอกว่าไม่ต้องถ่ายข้างนอกเข้าไปดูด้านในเลย เขามีเยอะนะครับ
โมทนา
เขาเนี่ยเขาโอ้โหข้าวหลามเขาเยอะมากเลยนะครับ
เรียบร้อย
ด้านในก็มีนะ
ฟังทุกวัน
โอ้ข้าวหลามเขา
ขอให้ได้
นะครับ มองข้างนอกเนี่ย หน้าร้านเขาอาจจะไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่าด้านในเขาลึกมากนะครับ เขาก็มีกระบอกข้าวหลาม เนี่ยทำไว้นะครับ อันนี้กำลังเรียกว่าย่างกันเลยนะ
แสดงของน้องๆนะคะมาจากด้วยกันหลากหลายโรงเรียนนะคะหากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ที่มาเที่ยวงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ของเรานะคะ ไม่รีบกลับนะคะ แวะเป็นกำลังใจให้กับ
นี่นะครับด้านหน้าก็มองดูว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ว่าด้านในเขาเนี่ยมีการ
ซ้อมนะคะ
ทำนะครับ ข้าวหลาม ย่างข้าวหลามกันอยู่เยอะไปหมดเลย มีราคาติดบอกนะครับ เนี่ยสามกระบอกหนึ่งร้อยบาท มีแบบสั้นก็มี อันนี้ก็จะใส่เครื่องนะครับ มีเดี๋ยวนี้เขามีหลายอย่างแล้วนะไส้เนี่ย มีใส่มันใส่เผือก
โรงเรียนวัดแคนะคะ วันนี้เรามาด้วยกันทั้งหมด หกชุดการแสดงด้วยกันนะคะ
อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ พวกลูกชิ้นต่างๆนะอันนี้ก็เป็นแบบ เนื้อทอดนะโคขุนนะครับเนี่ยเนื้อย่างเอ้ย แก้ไขนะครับเนื้อย่างนะเนื้อย่างโคขุน
ด้านขวามือก็ได้มีเหรียญใช้เหรียญจ้ะ
สนับสนุน
ลูกชิ้นนี่ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อย่างโคขุน
ครับตั้งใจแค่ไหนทำตามที่เรามี
ท่านนายกสุพัชรีพุ่มชื่นของเรา
หยิบเองได้เลยนะดอกไม้ธูปเทียนครับคนละถ้วยคนละชิ้นจ้ะ
อันนี้เป็น ปลาลูกโป่งนะครับแล้วก็จะมีรางวัลก็พวกตุ๊กตานะ
เราค้าก็ลงทุนลงทุนกันไว้หลาย
แบบคนนี้ก็แม่นนะอันเนี้ย นะครับบางทีมันถูกเหมือนกันนะแต่ว่ามันมัน
แห่งนี้
ลูกโป่งเนี่ยมันกระเด้งได้นะครับบางทีปลาถูกแล้วมันก็เด้งกลับมานะ
เก้าคืนนะ
คือบางทีก็ต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะ
ที่สามแล้วนะคะ
นี่นะครับอันนี้พวกไก่นะไก่วิ่งไก่แซ่บแล้วนะชิ้นละสิบบาท
ของน้องๆก่อนได้
แบงค์เหรียญไม่พอก็แลกได้
หรือจะแวะซื้อของฝากนะคะ
หลายคนเนี่ยพอเดินเข้ามาปั๊บก็จะเห็นว่าเราหันซ้ายหันขวารู้เลย ตรงนั้นถุงแลกเงินตรงนี้ดอกไม้ตรงนั้นธูปเทียน
ทางเดินก็ ถือว่ากว้างนะครับเดินสบายๆนะ บรรยากาศที่ผมไปนะครับคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ในฝั่ง องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆ คนเดินเที่ยวนะครับแล้วก
ไปด้านหน้า
็
แล้วก็จะไปเห็น
มาทำบุญไหว้พระได้ที่นี่
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ส่วนมากคนที่อยู่ในฝั่งปากน้ำเนี่ยนะครับก็มักจะข้ามมา
อำเภอพระสมุทรเจดีย์
กราบพระนะครับขอพร
นะครับก็เป็นแห่ปาก
ในฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์กัน
โลกให้พี่น้องได้ไปตัก เปิดออกมาอาจจะได้ทีวีสี ตู้เย็น หรือจะเป็นรางวัลอื่นๆอีกมากมายหลายอย่าง แต่เพราะว่ามีทีวีมีตู้เย็นเขาก็จะต้องมีหม้อหุงข้าวมีกาน้ำร้อน ของใช้ในครัวเรือนหรืออาจจะเป็นขนมขบขบเคี้ยว
อันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับเป็นพวกรูปการ์ตูนหัวกะโหลกก็มีนะ
ของใช้ในครัวเรือนน้ำมันพืชแฟบไฟฟ้ายาสีฟัน
ราคาไม่แพงนะครับสิบบาทเท่านั้น
หลายอย่างด้วยกัน
เนี่ยของราคาสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยจะเป็นสินค้าที่
ไปลองลุ้นกันได้
ขายง่ายนะครับเนื่องจากว่าราคาถูกนะ
ก็เผลอยี่สิบบาทอาจได้ ตู้เย็น ห้าจุดห้าปี
หยิบตังมาสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ มันก็
กลับไปบ้าน
ถือว่าไม่สูงมาก
ก็งานนี้ก็ เริ่มเปิด ทำการเพียงไม่นาน โอเจดี เบอร์การนำของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ก็เป็นของเล่นเด็กๆนะครับ
อำเภอพระสมุทรเจดีย์ร่วมแรงร่วมใจกัน
ก็เป็นดูเหมือนจะเป็นสไตล์งานวัดนะ ของพวกนี้มันจะอยู่ตามงานวัดต่างๆนะครับ
ส่วนของกินของใช้นะครับในศูนย์โอท็อป แต่เห็นพี่น้องเดินดูกันมากมายพอสมควรในศูนย์สินค้าของโอท็อป แต่จะมีของกินของใช้
นี่นะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะเนี่ยเดินออกไปนะครับ
มากมายหลายอย่าง
เนี่ยสินค้าอะไรมากมายเลยนะ นะครับ บางจุดเดี๋ยวผมผ่านไปก่อนนะนะครับ เนี่ยมีร้านค้าเยอะเลยนะ เดินออกไปก็จะเป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับ
โอท็อปท่าเรือชั่วคราวด้านทิศตะวันออก ถ้าพี่น้องมาที่ท่าเรือหรือว่าเดิน
เราสามารถจะเดินทางด้วยถนนสุขสวัสดิ์ได้นะครับ ไปต่อรถเมล์ต่อรถตู้นะ รถเมล์สายยี่สิบนะครับ หรือว่ารถสองแถว องค์พระสมุทรเจดีย์ไป ตลาดพระประแดง
จะเป็นขนมจากย่างกล้วยย่างน้ำตาลสดน้ำตาลจาก
ฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์เนี่ยจะมีเครื่องเล่นเนี่ยผมสังเกตดูนะ จะเป็นเครื่องเล่นเบาๆนะ
โห หรือจะเป็นข้าวต้มมัดข้าวเม่ากรุ๊ปขนมตัว ขนมเปี๊ยะขนมกาแฟ น้ำมะพร้าว อันนี้เวลานี้นะน้ำมะพร้าวปั่นนมสดกาแฟสดนี่เข้มข้น นะครับเข้มข้นถึงใจจริงๆ แล้วว่าศูนย์สินค้าโอท็อป
อันนี้ก็เป็นขนมโตเกียว โอ้โห ด้านในนะครับ กระโดดกันน่าดูเลยนะ อันนี้เป็นบ้านลมนะครับ เนี่ยมีบุตรหลานนะครับ ก็มาเล่นสวนสนุกนะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขา คงไม่อยากจะเดินนะครับ ไปเดินดูเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ เด็กเนี่ยไม่ค่อยสนใจพวก ของใช้เสื้อผ้าหรือว่าของกินเท่าไหร่นะครับ เขาจะสนใจอย่างเดียวคือการเล่นเนี่ยแหละ เครื่องเล่นต่างๆพวกนี้นะครับ เนี่ยกระโดดใหญ่เลยนะ ใช้พลังที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ อ่ะ โดดเข้าไปนะครับ โดดเข้าไป อันนี้ก็เรียกว่าม้าหมุนนะครับ จะสังเกตดูนะครับ ในปัจจุบันนะ มันก็ไม่ค่อยเป็นรูปม้าแล้วนะ มันเป็น ตัวพวกหลายอย่างนะ เป็นเป็ด เป็นตัวตัวการ์ตูนอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็เป็น ให้อาหารกระต่าย อย่างเด็กคนนี้ก็ให้อาหารกระต่ายอยู่ อันนี้ก็เป็น รถบังคับนะครับ ก็เป็นรถแบบรถตักนะ รถตัก นะครับเนี่ยนะตัก พวกเยลลี่อะไรพวกเนี้ยนะ นะครับตักด้านขวาในคนนี้ก็ก็พยายามนะดูนะ เขาตกกุ้งนะครับ กุ้งเคฟิชนะ นี่นะ เคฟิชนะโอ้มีหลายสายพันธุ์นะ สีฟ้าสีแดง นะครับ รู้สึกจะหมดความพยายามไปแล้วนะ มันมัน ไม่กินหรือยังไงไม่รู้นะฮะ
หรือจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ ของใช้ในครัวเรือน จะแวะไปลุ้นกัน
ผมมายืนอยู่หน้าบ้านผีสิงนะ เสียงโหยหวนมากเลย เหมือนผมจะเคยดูข่าวในทีวีนะ มีหมู่บ้านหนึ่งที่เขาอยู่แถวอีสานนะ เขาได้ยินเสียงแบบเนี้ย
งานนี้
เขากลัวกันทั้งหมู่บ้านเลยนะ บ้านกระต่ายขนาดใหญ่เลยนะครับ เรียกว่าเข้าไปอยู่ได้เลยนะ เข้าไปกอดกระต่ายเข้าไปนอน โอ้โหนะครับ เด็กคนนี้เขากลิ้งเลยนะ อ่า นะครับ ดูนะ มันฉลาดนะ วิ่งมาหานะ มาขอพวกของกินไง ใครมีของกินมันก็วิ่งไป โอ้บางคนก็เอามาจับนะครับ อันนี้ผมพาดูด้านในนะครับ ด้านใน องค์พระสมุทรเจดีย์ เนี่ยเป็นบรรยากาศนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ไฟก็จะมีแบบ หลอดไฟกลมๆนะ เป็นหลอดไฟธรรมดากลมๆนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ก็เริ่มนะครับ มีสีแล้วนะ เริ่มมีสี มีสีสันนะครับ เพื่อให้ดูสวยงามขึ้น ก็เดินสลับกันไปนะครับ บางทีก็ผ่านของกินบ้างของใช้บ้าง สวนสนุกบ้างนะครับ ผมก็เดินอยู่รอบๆองค์พระสมุทรเจดีย์นะนะครับ ของกินของใช้ก็จะอยู่รอบๆเลยนะ นี่ก็เป็นบ้านผี เดี๋ยวนี้ผมสังเกตดูบ้านผีก็ปรับปรุงเยอะนะ มี พูดง่ายๆว่าไม่เป็นบ้านผีอย่างเดียวนะ เป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพถ่ายรูปได้ด้วยนะ มีโครงกระดูกนะครับ มีโครงกระดูกมาตกแต่ง ให้คนที่มา เดินเที่ยวงานเนี่ยครับ ได้ถ่ายภาพนะ ถ่ายรูปนะครับ หรือว่าจะเข้าไปในบ้านผีก็ได้นะ นี่ก็ผ่านชิงช้าสวรรค์นะครับ ด้านในก็เป็นไวกิ้ง เด็กคนนี้เขาได้ยินเสียงเขาคึกไง นะครับเขาทนไม่ไหวก็โดดก่อนนะกระโดดนะครับ เด็กในเวลาได้ยินเสียงเพลงเขาจะคึกนะเขาคึกคึกคัก เจอเสียงเพลงตามงานก็คึกคักนะ ผมว่าผมก็ก็เต้นนะ ตอนผมเด็กๆตัวเท่าๆนี้นะ ผมรู้สึกว่าเนี่ยประมาณหกขวบเจ็ดขวบนะครับ มันเหมือนแวบๆในสมองนะ ว่าผมก็จะเต้นเวลาเจอเพลง
ส่งเสียงออกมาไม่ต้องเก่งส่งเสียงออกมา เยอะไป
อันนี้ก็ขายหลายอย่างนะครับ พวกเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะ มีกระเป๋า มีกำไลข้อมือ สร้อยคอนะครับ แหวนอะไรพวกนี้ มาเจออีกแล้วนะครับกระต่ายนะ แหมเจอกระต่ายรู้สึกข้างในเป็นหนูนะ โอ้เป็นหนูนะ แหมหนูมันออกมาไม่ได้นะเพราะว่า หนูเนี่ยมันเผลอไม่ได้นะครับมันไปเลยนะไอ้กระต่ายเนี่ยมันยังพอได้นะ นะครับมันยังอยู่ในเรียกว่าอยู่ในคอกของมันนะแต่หนูนี่โดนขังเลย ก็ยังเดินอยู่รอบๆองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับผมพาดูด้านในหน่อยหนึ่งนะแล้วก็เดินออกมานะครับ ร้านเขาก็จะอยู่รอบๆนะโอ้โหนะครับน่ารักมากเลย นะ นี่ก็ตุ๊กตาแมว ติดไว้ที่บ้านนะครับหรือว่าติดตั้งไว้ที่ในรถยนต์ เห็นราคาแล้วครับเห็นราคาแล้วหนึ่งร้อยบาท ไอ้แมวเนี่ยมันมีเสียงเลยนะเนี่ยนะตัวนี้มันมีเสียงนะมันตัวอะไรนะ มัน มันตัวอะไรนะมองเป็นหมาเป็นหมีหรืออะไรเนี่ยนะครับ มีเสียงด้วย อันนี้ก็วางเรียงนะครับก็คืออันนี้ก็ก็แขวนเรียงๆกันก็คือกระเป๋าคาดเอว ก็ดูหลายร้านนะครับก็ขายเหมือนกันนะ เป็นหมาเป็นแมวอะไรพวกนี้นะครับมีเสียงก็จะอยู่หนึ่งร้อยบาท เจออีกแล้วนะครับ วันนี้หน้าผีใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ บ้านผีนะครับก็มีอยู่ หลายจุดเลยนะ เด็กตัวเล็กๆก็เล่นแบบนี้นะครับเบาๆนะ ด้านที่ผมเดินมานะครับ นี่ก็ย้อนกลับเลยนะนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ ก็เป็นจุดที่มีเรือข้ามฟากนะครับ ที่ผมข้ามมา ก็จะเห็นว่าผมเดินลักษณะที่เดินก็คือจะวนนะครับ วนแบบเป็นวงกลมนะ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เดินวนไปเรื่อยๆนะ ก็กลับมาที่จุดเดิมได้นะครับ เดินรอบๆองค์พระสมุทรเจดีย์ นะครับ อันนี้ขนมเหมือนขนมรังผึ้งนะ ยี่สิบบาท ตรงนี้ก็เป็นบริเวณแถวๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หรือว่าบริเวณแถวๆท่าเรือนะ ก็มีสินค้า มีเครื่องเล่นนะครับ มีของใช้ มีทุกอย่างมากมายเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่มีร้านค้าตั้งอยู่นะ สำหรับคนที่ข้ามฝั่งมาก็เจอพอดีเลยนะครับ ข้ามฝั่งมาจากปากน้ำนะ ก็จะมาเจอร้านค้าเครื่องเล่นสวนสนุกเลย นี่นะครับ มี ข้าวหลามขนมจาก ค่ำคืนที่ผมมาคืนนี้ก็ดีนะ ฟ้าฝนนะครับ ไม่ตกลงมา เดินแบบสบายๆเลย อากาศก็เย็นสบายด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะ
ไม้ที่นี่ไม่ต้องห่วงแล้ว
เริ่มจะเข้าหน้าหนาวเข้าไปทุกทีนะครับ
นะตัดเบอร์เริ่มเลยเชียวละ ถ้าอากาศไม่ร้อนสภาพก็จะคงทน
หากเราจะกลับนะครับ
นี้ยังพอดูได้
เราก็มาขึ้นเรือนะครับ บริเวณแถวๆฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยนะ
ใจ
ก็กลับไปที่ตัวเมืองปากน้ำนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตอนที่สองนะครับ จากคลิปที่แล้ว ผมพาเที่ยวในฝั่งศาลากลางนะ ตัวเมืองสมุทรปราการนะครับ ก็มีความคึกคักของกินมากมาย ในส่วนองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็มีความคึกคักไม่ต่างกันนะ รวมถึงเมื่อเราได้
ผ่านแล้วไปที่เจดีย์ลูก
เดินเที่ยว ชิมอาหารอร่อยนะครับ ก็ยังได้ร่วมทำบุญไหว้พระด้วยนะครับ
น้องๆลูกสาวลูก การไปที่เจดีย์ตอนหมดก็ไม่เป็นไรมันหมดไปแล้ว
งานก็ยังมีอีกหลายวันนะครับ ก็จัดนะครับมาตั้งแต่วันที่
บนเจดีย์โน่นไปไหว้ไปอธิษฐาน
สิบสองนะ ก็จะยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบสามตุลาคม
ไปสัมผัสพินาศในบนเจดีย์
สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ จัดยาวๆเลยนะสิบสองวันสิบสองคืนนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสมาธิอยู่ในองค์เจดีย์
ก็มีโอกาสนะมีเวลานะครับ สะดวกวันไหน
นะพี่น้อง
ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ
บางคนไม่รู้
ช่วงบ่ายๆเลยนะ จนถึงค่ำนะครับ
พระพุทธรูปที่เราปิดทองอยู่เนี่ย
งานพระสมุทรเจดีย์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นองค์จำลองแต่ของจริงอยู่ในเจดีย์จ้ะ
คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ ในฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์
ไปให้ถึงที่ไปให้ถึงที่บารมีจะได้เกิด
ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า ไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ